สวัสดีครับผมหมอต้นสวนตะแป้งนะครับเดี๋ยววันนี้จะพามาดูกิ่งตอนทองหลางน้ำนะครับหรือทองหลางใบมนหรือทองหลางกินใบจะพามาดูนะครับว่าผมตอนกิ่งเป็นลักษณะยังไงบ้างนะครับผมมาเลยครับนี่นี่จะเป็นแนวต้นทองหลางแบบนี้นะครับทองหลางน้ำที่ผมปลูกอ่าจะปลูกเรียกว่า กันดินชายตลิ่งพังนะครับเนี่ยเราสามารถปลูกชายแบบนี้ได้เลยนะครับแล้วก็พอเวลาต้นเล็กมาแบบเนี้ยเราก็สามารถตอนกิ่งแบบเนี้ยผมตอนเพื่อจำหน่ายนะครับผม ทีนี้พอเวลาต้นใหญ่แบบนี้ นี่ของผมจะเป็นต้น อันเนี้ยไม่ใหญ่เท่าไหร่เป็นรุ่นลูกนะครับเพราะว่าต้นแม่พันธุ์เขาเลยนู่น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 สี่สิบปีนะครับสองคนโอบไม่มิด นะครับคือต้นแม่พันธุ์เลย ก็คือตั้งแต่ มาซื้อที่ที่นี่ปลูกนะครับสี่สิบปีที่แล้ว ผมน่ะคนนนท์แต่เดิมนะครับอยู่ที่บางกรวยนะครับแล้วก็ขายที่ย้ายบ้านจากบางกรวยแต่มาอยู่บางใหญ่นะครับก็ยังเป็นคนนนทบุรีเหมือนเดิมนะครับ แล้วก็ได้นำพันธุ์จากบางกรวยนะครับมาปลูกที่บางใหญ่เมื่อสี่สิบปีที่แล้วนะครับผม ก็จะเป็นต้นใหญ่อันนี้ก็จะเป็นรุ่นลูกและรุ่นลูกที่นำมาปลูกขยายพันธุ์ไว้แล้วผมก็จะตอนกิ่งลักษณะนี้นะครับ เห็นไหมเอ่ยนี่ จะเป็นกิ่งตอน นี่จะอยู่บนยอดแบบนี้ นะครับ รากก็ ออกแน่นพร้อมเตรียมจัดส่งให้กับ ลูกค้าหลายๆท่านที่สั่งกันมาได้เลยนะครับนี่ผมจะตอนเป็นกิ่งกระโดงลักษณะนี้เห็นไหมครับ จะเป็นกิ่งกระโดง ขนาดขนาดของกิ่งเนี่ย ตีซะว่านี่ หัวแม่มือแล้วกันนะครับนี่ ขนาดหัวแม่มือความยาวของกิ่งก็จะประมาณนี่เลย เกือบเมตรนะครับ บางกิ่งก็คือสั้นสั้นสุดก็คือประมาณแปดสิบเซนนะครับยาวก็จะเป็นเป็นเมตรนะครับเนี่ยอย่างไซส์นี้นะครับ เห็นไหมนี่ไซส์เนี่ยยาวเป็นเมตรเลยจะเป็นกิ่ง กิ่งกระโดงแบบเนี้ยสวยๆเลยนะครับจะเป็นกิ่งตอนที่เตรียมจัดส่งให้กับ พี่ๆหลายๆท่านหลายๆท่านที่สั่งกันมานะครับ ตัวเนี้ยจะเป็นเขาเรียกว่าทองหลางใบมนนะครับอย่างที่ทำคลิปอธิบายไปแล้วนะครับปลายใบเขาจะมีลักษณะกลมมนนะครับนี่ เนี่ยก็จะมนไม่ได้แหลมแต่ทีเดียวเหมือนใบโพนะครับ นี่ แล้วก็นี่ ต้นพริกที่ปลูกใกล้ๆกับทองหลางปกติพริกเนี่ย เวลาเพี้ยลงนะครับใบเขาจะหงิกงอเลยแต่ว่าพอเวลาอยู่ใกล้กับทองหลางเนี่ย บรรดาเพี้ยต่างๆจะมาลงกินทองหลางแทน ใบหงิกกลายมาเป็นใบทองหลางที่หงิกแทนแบบนี้เห็นไหมครับนี่ นี่ ใบทองหลางเนี่ยจะหงิกแทนนะครับเนี่ยชุดใบใบอ่อนที่ออกมาเนี่ยก็จะหงิกหงิกแบบนี้เลยครับเพี้ยลงนะครับ แบบนี้ ก็คือในช่วงที่ใบอ่อนพลิกออกมาแล้วทองหลางเขาก็แตกใบอ่อนพอดีเนี่ย อ่าเพี้ยจะไปลุม เนี่ยจะชอบกินใบอ่อนแบบนี้เห็นไหมครับเพราะฉะนั้น การที่เราปลูกทองหลางคู่กับ พืชไร่หรือพืชสวนอื่นๆเนี่ยมันสามารถช่วย ลดทอนแมลงที่จะเข้าทำลาย ต้นพืชหลักของเราได้นั่นเองนะครับผมอันนี้คือประโยชน์อย่างหนึ่งแล้วก็ในทองหลางเนี่ย เขาตรึงไนโตรเจนได้เก่งนะครับเก็บไว้ที่ระบบรากเพราะฉะนั้นบริเวณพืชที่ปลูกใกล้ๆทองหลางเนี่ยจะเขียวเขียวเลยสังเกตว่านี่พริกพริกก็เขียวใช่ไหมเตยก็เขียว เตยก็เขียวเขียวมากเลยนะครับจะต่างกับเตยที่จะอยู่แบบ พ้นอะแบบเนี้ยนี่ เตยด่างไอเตยเขียวเหมือนกันเห็นไหมครับอันนี้อยู่ใกล้ทองหลางจะเขียวมากแต่บริเวณที่อยู่ไกลจากทองหลางก็จะออกเหลืองๆหน่อยนะครับทั้งๆที่โดนแดดเหมือนกันนะครับผม อันนี้คือประโยชน์อย่างหนึ่ง นะครับ ก็ผมจำหน่ายเป็นกิ่งตอนนะครับกิ่งละห้าสิบบาท ค่าจัดส่งก็ตามจำนวนที่สั่งนะครับเพราะว่ามันจะมีในเรื่องของน้ำหนักที่เพิ่มเข้ามานะครับก็ใครสนใจก็ทักเข้ามาสอบถามได้นะครับ อ่า ยินดีจัดส่งทุกพื้นที่ทั่วประเทศไทยนะครับผม กิ่งละห้าสิบบาทนะครับ แล้วก็ ท่านใดที่ชื่นชอบในคลิปนี้นะครับก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้กำลังใจในช่องสวนตะแป้งทุเรียนนนท์ด้วยนะครับผม เดี๋ยวจะพยายามหาเนื้อหาสาระดีๆมาถ่ายทำให้ได้รับชมกันในโอกาสต่อไปครับผมเดี๋ยวในคลิปหน้าพาไป ตัดใบทองหลางมากินกันนะครับผมขอบคุณครับสวัสดีครับ